วันนี้ตรงกับวันที่สิบสือหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบตอนที่เล้วมาบอกว่าวันที่สิบความจริงผิดไปเป็นวันที่เก้าแล้วก็วันนี้วันที่สิบคืนวันจันทร์ตอนที่เล้วมาเสียงพูดแหบแห้งเต็มทีวเวลาพูดเก่การเสียดท้องมีความร้อนภายในเส้นหาขึ้นบางหลอดลมเกบจะทนไม่ไหวแต่ก็ต้องทำ ถ้าลูกรลัก็หลานลักทุกคนถามว่าทําทําไมทําไมจึงมาหยุดก็องขอตอบว่าขรรดาลูกหลักหลานลักทุกคนจงจำไว้ว่าพระพุทธเจ้าสรงตัดว่านาคุลาจะกรรมมันตาเอตัมมังกระมุตตมังนบอกว่าบุคคลที่มีการงานแม่งแม่ข้างค้างเป็นอุดมมงคลแม้ก็หมา้ความว่างงานสิ่งใดที่ตั้งใจจะทํา จะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นก็าตามถ้าไม่เกินนิสัยจริงๆตั้งทําให้แล้วเสร็จถ้าประยับยังไม่ทําให้แล้วเสร็จต่อไปจะเคยตัวในความขี้เกียจ <c oughs> การงานต่างๆทุกอย่างที่ทําจําเป็นต้องมีอุปสรรคเมื่อไม่มีอุปสรรคเราไม่ต่อต้านอุปสรรคต่อไปเราก็แพ้เลยเป็นคนขี้แพ้ไม่ดีเป็นอัรมงคลวันนี้ก็รู้สึก่ร่างกายไม่ดีมาก ตอนนี้ร่างกายสุดโทมมากแกล้วป่วยไข้ไม่หายเรื่องขึ้ดาวต่างๆก็สงสัยว่าลูกหลานทุกคนคงจะเบือ่อพอมาก็ดาวพอมาก็ดาวตอนนี้ไปวันนี้จะลุยดาวให้หมดจะเล่าเรื่องแต่เพียงยอรอยย่อเมื่อวันก่อนมาหยุดอยู่ที่ดาวจามอนก็เป็นเรื่องของจุไหมัอนกันเจอม้วทุกอย่างเป็นนิทาน แต่ว่าก็น่าแปลกทั้งๆท,ท,ที่บอกว่าใน้ทานบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงมันอาจจะตรงกับเรื่องจริงก็ได้เพราะเป็นการบังเอิญเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเวลานี้อะไรกับแม่ยังไม่กลับบ้านเกินจะออกจากดาวจามอนเธอก็พรามรกับแม่ว่าคนที่ดาวจามอนนั้นโลกจามอนนี่สวยจริงๆผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็สวย พวกคนมีเนื้อขาวเกลี้ยงสีขาวนวลนวลไม่ขาวซีดก็เหลืองก็ไม่เหลืองขาวซีดก็ไม่สีขาวนวลนวลทุกคนเป็นคนเนื้อเต็มไม่ใช่คนเอ้วน,นทุกป <c oughs> ิยาวาจาก็เรียบร้อยหน้าตายิ้มนวลยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนทุกคนเล่าจากงานไม่จะมีาการเคลียดแต่หน้าตาก็ยิ้มแย้มเหมือนกันทุกคน ลงความโลกนี้น่าจะมีความสุขต่อไปอยไรจะเปลีปยนแม่ว่าตอนน่อไปจะเป็นโลอกอะไรแม่ก็ตอบว่าคนจะย้อนไปโลกเสาเพราะดกวยคดาพระเสาดาพระเสานี่เป็นดาลูกลักลา่นลักขันหลายกาเรียกว่าเทวเจ้าแห่งอันรพานเพราะว่าในมนุษย์โลกมาหาลักษาท่านบอกว่า ถ้าบุคคลใดพระสาวเข้าแทรกและเฉพาะสาวสวยอายุคนนั้นจะมีความสุขไม่ได้ <c oughs> ต่อเนื้นไปสองแม่ลูกกระตัดสิ้นใจตรงไปดาวพระเสาในวันที่พูดดาวพระสาวอยู่ตรงกับดาวพระพุธเพรดาวพระสาอยู่ทางด้านทิศเหนือดาวพระสาวอยู่ในมุมอับรู้สึกว่าดินแดนที่นี้ความสว่างสวยก็น้อยมาก เกือบจะฤกษ์กระมโลกหมดก็คงจะไม่หนักมากมากจะไม่มากสภาพความเดนทุกขกก็สังสังเม่โลกเห็นสว่างเ <c oughs> มื่อเท้าสองลอยไปถึงดาวเสาก่อนจะเข้าไปถึงจุดดาวเสาก็อยู่กไกลๆก่อนเพราะการอยู่ไกลมองเห็นได้ชัดแลามองดูได้รอบตัวจะดูทิศไหนก็ได้มองไปเบื้อยมา เห็นหมเนมฆเมฆสีดำลอยที่มันอยู่เหนือดาวเสาตมามลงมาข้างข้างเป็นเมฆสีขาวเมฆต่อไปด้านหัวด้านท้ายเป็นเมฆมีน้ำฉ่ำก็มอนเข้าไปทั้งดาวพระเสาจริงๆดาวพระเสานี่ความจริงไม่มีพระมีแต่เสาก็ <c oughs> ามีแต่ดาวาก็มีโลกน้าเื่าก็เป็นแล้วก็โลกของดาวโลกของเสา ถ้ามี้อรอยเพิ่มมองไปเท่าไรก็ไม่เจอสิ่งที่มีชีวิตใน,นข้อนี้ขอ,นของบรรดาผู้ท่านผู้บริษัทผู้รับฟังจก่ยวกัอนิธานไปเทียบกับวิทยาศาสตร์นิทานย่อมพู้ลอยตามชอบใจอยู่เสมอคําว่าผิดหรือคําว่าไม่จริงของนิทานไม่มีถ้าไม่ผิดหรือจริงต้องไม่ใช่นิธานเป็นศัจธรรมในวิทยาศาสตร์ ดวความนิธามองทุกสัตว์ไม่มีที่โลกเา็าเสามองไปทุกมุมของโลกรู้สึกว่าเป็นแดนอับยังโควรเป็นหินบ้างเป็นที่เรียบบ้างแต่พึ่งก็แกร่งมากดูรอบรอบดาวเสาไม่น่าชมแต่สิ่งที่กระโดดใจมีจุดหนึ่งนั่นคือดาวเสา <c oughs> มดอแกประหรลัด <c> ไ <oughs> ม่นด้าะทีความใสคล้ายแก้ว ก็สงสัยว่าแรกประเภทนี้จะมีประโยชน์อะไรทั้งสองแม่ลูกมองมามองไปก็ไม่สามารถจะคลายความสงสัยได้ทั้งสองคนจะนม่ถึงอ,องค์สมเด็จพระจอมไตรคิพระพุทธเจ้าโดยความจริงนักผู้ทรงชันก็ดีทรงยานก็ตามทุกอย่างถ้ามีอะไรสงสัยเขาต้องนัดถึงพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกคน เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรที่องค์ไม่ทรงรู้ย่ำรู้ทุกอย่างเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าและความรู้สึกก็เกิดแงาแร่นี้เป็นแร่ที่มีอนุภาพมากสามารถจะบันดาลสิ่งที่มองมาเห็นให้เห็นได้ขอได้โยกไกลแสงไกลที่ใดถใครไม่สามารถทีเห็นได้ถ้าได้แร่ประเภทนี้สามารถเห็นได้ในแดน,นไกลเมื่อนี้สมมติว่าถ้าฝรั่งมาที่นี่ได้ แม่แร่นี่ไปเขาจะมีสายตาไกลกว่าเท่าที่เป็นอยู่แล้วมากเพราะแราประเภทนี้ในโเลกชมพูไม่มีโลกอื่นที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีเหมือนกันไปมีจุดเดียวที่โลกเสาลิดาวประเสากองความมันดาวะเสาไม่มีอะไรจะชมการชมหินการชมแร่ชมมากๆกระลำคาญหลังจากนั้นสองแม่ลูกก็พาปรึกษากัน เมื่อตอนนี้จะไปดาวไหนดีมนุษย์ลอยดาวว่ากันเรื่องลอยสั้นๆตีไม่สั้นกันแม่กบลูกทั้งสองก็ปรึกษากันว่าดาวดวงหนึ่งที่เราน่าจะรู้นั่งเคลือนดาวสูโตที่อยู่ที่ตะวันออกของโลกมนุษย์และโลกจมพูโิธงชาโลกจามรเขาบอกว่าโลกนี้และดาวดวงนี้เป็นดาวอันตรพัน์และเทพเจ้าแห่งอันตนัพัน เรื่อความอันดัพานต่างๆดาวโลกนี้และโลกนี้คนมีมากประเภทอันดัพานสองแม่โลกก็ตั้งใจไปที่นั่นความจริงการตั้งใจไปไหนย่อมถึงที่นั่นท,ทันทีทันใดเพราะกำลังเป็นทิศกำลังเป็นทิศกดไปไปเร็วไปช้าตามกำลังของใจถ้าใจต้องการเร็วปุบปั๊บถึงปุ๊บ ถ้าใจต้องการไปช้าก็ไปเรืยๆตัมงกำลังของใจท่าสองแม่ลูกให้มันด,ดาวดูงนี้อยู่ไกลตั้งใจไปเร็วไปแล้วก็ถึงแต่ก่อนเทื่อถึงผิวโลกต่างคนต่างก็ยับยัง้งมองดวนมาดาวสูต่ตูว <c oughs> ่ามีสภาพเป็นยังไงดาวสู่ตูจริงๆขณะที่อยู่โลกชมพูมองไม่เห็น ไม่เห็นเนื่อกายขอ้นดาวตุพูด,ด้วยสายตาเนื้อเพราะว่าถ้าใช้กล้องอาจจะมองเห็นอาจจะต้องเป็นกล้องดูดาวกล้องดูดาวก็เป็นยังไงสองแม่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฟังข่าวว่าเยเรมันดูโลกกล้องขานั้นดาวกลืองขานมาตั้งสองแม่ลูกเป็นเด็กก็สามารถดูเห็นกันมองในตาเปล่าเห็นแล้วไม่เห็นก็ไมทราบก็ไม่รู้จักโลกนี้ก็อยู่ไกลสายไกลมังเข้าไป ความแผวพาวเขาโลกนีหาได้น้อยต้องดูจริงๆแล้วสองแม่ลูกจริง mm hmm. ก็มีความรู้สึกว่าดาวดวงนี้หนักในด้านความร้อนแต่ก็ไม่ใช่ร้อนในด้านเหมือน,นด้านหัวดาวกระศกแต่อากาศรู้สึกมนกากลั้นมากจยู่แต่คนที่ก็อยู่ที่นี่จะมีความจริงก็ไม่เป็นไรสองแม่ลูกจะเลื่อนตัวลงไปให้ต่ำดูรอบๆของดาว ดาวดวงนี้จริงๆเข้าใกล้ก็คือโลกเป็นโลกที่มีสัตว์เป็นโลกที่มีคนเป็นโลกที่มีแม,ม,ม่น้ำแม่น้ำลำคลองมีทะเลมีมาหาสมุทรเป็นโลกที่มีต้นไม้ต้นหญ้าก็โยงความเป็นโลกเหมือนกันโลกทั้งหมดพัฒนาไปก็เหนื่อยปเปล่าๆฟังแล้วก็ลำคาญต่อมาก็ดูเขตก็คนในประเทศนั้นๆในดวงดาวนั้นๆนโ,โลก,กนั้นๆก็ปรายกว่ามีเขตประเทศมาก แต่ละประเทศมีความเจริญและความเสื่อมไม่เสมอกันบางประเทศก็มีความร่งเรองมากบางประเทศก็มีความเสื่อมโทรมมากบางประเทศก็รุนป่ารกชัดบางประเทศก็มีการเกษตรหนักบางประเทศก็หนักในการประมงโดยเฉพาะอย่างยงโรเชวเกาะผู้ชาชเกาะนี่มีความสามารถเป็พิเศษ บองดูชาวเกาะก็เพลิดเพลินในการหาปลาของเขาการประมงเขาเก่งมากวิธีการหาปลาประเทศเรานิยมใช้อวนลากอะไรบ้างก็ไม่ทราบใช้โป๊ใช้อวนวนตั้งที่บ้างที่ลากบ้างแต่เรือกาแล้วก็เรือตัเกย์เขายังไงก็ไม่ทราบจะว่าชาวประมงโลกนี้เข้าใช้ระบบฟิทยาศาสตร์เบา,เบา,เบา ข้านาที่เจ็บปลาเข้าเขาใช้ปืนยิงแม่ปืนนั้นไม่มีกระสุนแข็งเป็นแสงเขาเรียกว่าแสงอะไรก็ไม่ทราบก็เรียกว่าแสงปืนก็แะ้วกันเป็นแสงเป็นสายยิงไปพออยิงเป็นกระทบน้ำจะเริญสนิ่กกนากระจายไปกว้างขวางมากบรรดาปลาที่กระทบกระทั่งกำลังสีเข้าก็จะตาย ตายแล้วก็ไม่จมลอยเขาก็าเข้าไปช่อมเราตามสบายก็รู้สึกว่าชาวประม,มงคนนม้นนี่หากินทําบาปไบ,บ้ง่ายก็ยังความวิทยาศาสตร์แบบนี้ยังไม่เคยเห็นมาจากโลกอืก่นเข้าใจว่าโลกนี้จะเก่งด้านรังสีมากก็ดูต่อไปเข้าถึงนดินใหญ่ประเทศใดๆที่ยังไม่เจริญก็มีมาก ในหนักในวิทยาศาสตรก็มีมากจิตใจก็นึกว่าจอมสูตูอยู่ที่ไหนนั่นหมความว่าประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชาวต่อจามอนเขาบอกว่าสูตูเป็นจอมมรตกพันมีญาณฐานะพิเศษสามารถเป็นโลกมนุษย์ได้อยากจะรู้ไม่ไม่จิตอยากจะรู้ต่างกำลังของจิต ไม่มีใครต้องบอกไม่มีใครต้องนำ <c oughs> สภาพกายที่เบาก็เลื่อนไปสู่ประเทศนั่นทันที <c oughs> เป็นรออยู่เบื้องบนมองดูคนที่นั่นไม่น่ารักเหมือนคนในโลกพระศกรู้ลโลกจามอนชาวโลกสูสตูนี้มีรูปร่างเหมือนแขกผู้ชายค่อนข้างสูงผิวดำแลเกลง ไม่ใช่เนื่อเต็มม่ว่าชาวโลกจามอนหรือว่าจามอนแล้นกผสกหน้าเฮี้ยมเฮียมแสแด่นนี้ค่อนข้างจะมีความรุมดดร้ายเรื <c oughs> ่องเราผู้หญิงก็ผิวคล้ายกันร่างท้นทนนดนิดๆไม่อ่อนมากมีเนื้อมากกว่าผู้ชายนิดหน่อยสภาพของอาหารในประเทศนี้รู้สึกว่าชอบของดิบๆ ินผักก็กินผักดิบๆไม่ค่อยจะนิยมของสดปลาก็ชอบปลาพลาหือพลา,ลาเนื้อพลามากกว่าของสดตัวอาหารในสำรับของนี่ทำสดด้วยไฟหาย,ยากเต็มทีแต่อาหารแบบเพื่อดีสดด้วยส้มก็ดีอย่างอื่นก็ดีด้วยน้ำอย่างอื่นก็ดีมีมากดัะแั้นจะเป็นพา้าเป็นยำไปเลย ก็คิดไปทีว่าชาโลกนี้มีความอยู่สะดวกอาศัยไฟน้อยในเมื่ออาหารที่เป็นกับข้าวมีแล้วก็ดูข้าวอาหารที่กินเป็นข้าวมองแล้วเปข้าวมองแล้วเป็นถั่วดิบมีถั่วคล้ายสภาพถั่วฝักยาวบ้างคล้ายถั่วแปบบ้างเป็นต้นเขากินถั่วกัน แต่ว่าข้าวก็มีเหมือนกันข้าวสุกเขาก็มีแต่รู้สึกว่าชาวโลกนี้จะทาพประเทศนี้นะจะไม่ยอมข้าวสุกอยกินผักดิบๆมากกว่ากินกับกับแล้วมากนินอะไรเนปล,ลปลาเนื้อปลาปลาปลายำม,มีกับข้าวอย่างหนึ่งก็คือ,นอเนื้อเนื้อเค็มเขาหันจากเนื้อดิบๆปลาเค็มจากปลาดิบๆ ก็นำมากินว่าสงสัยว่าเขาจะทาให้หมดค่าวแล้วบางโดยทีก็มีความสามแม่ลกูกมีความรู้สึกว่าคนโลกนี้ขาดวักลายแข็งตันก็แข็งของเหนีนยงเหนียวกัดได้สะดวกางานนี้ถ้าอยู่โลกสฉนิมูคนไปกัดหิ้งกัดจอบกัดเสียมได้บบสบายๆเนื้อหายการไื่ปล่อยไปเมื่อเรื่อแต่งกายขอกคนโลกนี้ก็เหมือนแขกเนื้อหิงก็มีผ้า พผมคุมจนถึงส้มแต่ก็บางผู้ชายแล้วเนื่อกางเกงกางเกงของเขาดูเหมือนจะไม่เหมือนกางเกงของเราเป็นผ้าเนื่นๆนิดๆมันคล้ายๆกางเกงที่ยังใช้ตามธรรมดาแต่ปลายขากางเกงบานๆทรงเท้าทั้งหมดก็ไม่ทราบความหมายไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายต่อไปเข้าไปดูะระบบวิทยาศาสตร์ นเมื่อแล้ว,ลวระบบวยาศาสตร์ประเทศนี้จเจริญม,มาก <c oughs> ไม่แพ้จามอนเสียงต่างๆนี้ก็ทำเพื่อนวิทยาศาสตร์ที่ก็ไม่อยากอธิบายไม่รู้จักชื่อดูคราวเดียวพร่าวร่าไปหมดการกระทำทุกเสีงย,ง,ย,บบง,ยสงทุกอย่างแบทเป็นแบบง่ายซึ่งถ้าอยากจะดูคือยาละกาศที่ก็เพื่อจะมียาอะกาศเป็นความจริงเพียงใดเมื่อใจนี้ก็ไปถึง ยานมอากาศลำแรกที่เข้าไปถึงก็มีความแตกใจแต่เลกิกทำอะไรไม่ค่อยจะเหมือนกันลำแรกมีสภาพคล้ายเรือสาเภาก็คล้ายคล้ายเรือต่อที่เขันทุกข้าวกว่าที่หัวบุ้งปูแต่มีสภาพยาวคล้ายเรือสาเภามีเสาก็โดงสูงสามเสาม,มีสมภาพเหมือนมีใบแต่ไม่ใช่ใบมันเป็นโลหะ ไม่ไม่พิจารณาไปแล้วใจคนนึกว่าใบนี้เขาใช้ทำอะไรแต่ปรายก็ว่าทราบแต่กำลังใจเขาใช้กำลังพระช่วยว่าใบนี้ก็คือสื่อการติดต่อเมื่อก็สาวอ,อากาศเขาจะดูได้ทั้งภาพจะดูได้ทั้งเสียงจะดูมาดูอากาศต่างๆความเป็นมาสามเสาด้วยกันว่าตรงนี้อากาศที่อุตุนิยมวิทยาที่เสาหนึ่ง ว่าถึงพาดทงเสาหนึ่งว่าถึงเสียงทังเสาหนึ่งดูสายของเขาไม่โยงเกิดกะมีือค่ายๆทำมันตุ่มๆออกมาจากเสาและใบขอบขอบของใบ <c oughs> ถ้าถือว่าเราสืบติดสืบติดต่ดตตตอแต่คำว่าใบนี่ไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาไม่ใช่เหมือนใบถมเผาเป็นใบขึ้นจากเรือจากพ้นพื้นน้ำไม่เกินสองเมตรใบก็เป็นแผงไม่โต เมือ่อลมทียางอากาศลมนี่ใหญ่มากเข้าไปแล้วมีที่นั่งที่นอนสบายเต็นรังสีเมอาวุธเมือ่อจะดูอาวุธที่พวกจ,จามอนบอกว่ามันนักก็ดียานพานนะก็ดีที่สูญหายในลเนล่าจำาพียงนละเล่าจำโพจ้าโหนี้เป็นคนจัดการเมือ่อจะดูว่าพวกเขานั้นเป็นยังไง ตอนนี้แบนไปแล้วพจนสภาพต่างๆเรื่องความว่า,าอาวุธของเขาก็ไม่มีกระสุนปืน <c oughs> มีสภาพใก,กล้ๆกับกล้องแต่งกล้องก็ไม่ยาวแล้วก็มีสภาพมั็ปุ่มกดบนจิน้มจิ้มเบาๆเป็นสีต่างๆกันก็มีความเข้าใจาว่าอาวุธที่นี้ใช้แต่หลายแบบหลายอย่าง ในความไม่ชมไปแล้วยันอากาศก็มีมีหลายรูปแบบเมื่องนี้ก็ไม่อยากจะชมมากว่าเป็นเมืองที่มีแต่ความกข่งมองไปที่ไหนไม่มีความสุขใจเลยมองลงคนก็าหาความชื่นใจไม่ได้หน้าเหนียวซึ่นหมดเบึ้งตึงทําท่ามันโดดเสมอน,นั่นเปชายผู้หญิงก็หาทางยิ่มยากอาการก็ไม่เคยสดชื่นมันโลกระสุนแล้วก็โล,ลกจามอน อย่างนี้เรื่องโลกโสดูเจไรชวนแม่ว่าไปจากที่นี่ดีกว่าโนี้ไม่มีความสุขแม่ก็จะบอกว่าก่อนที่จะไปเราควรจะพบใครสักคนหนึ่งดีกว่าไหมเจไรก็บอกว่าเขาดุขนาดนั้นจะคุณเขาได้ยังไงแม่ก็บอกว่าในแม่เราเป็นคนมาจากที่อื่นเหมือนแขกแขกพูดมาบ้านเขาเราไม่ใช่ศัตรู ก็คิดว่าคุณจะกุ้มกันได้ถ้ากำลังใจของเขาเชี่อเกินไปแล้วก็นึงตึถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคุณจะช่วยเราได้เราต้องเชื่อบารมีของพระพุทธเจ้าขณะที่สองแม่ลูกจงลงไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมีคนยืนอยู่เป็นกลุ่มในที่นั้นมีผู้ชายเหมือนแขกแต่งตัวสวยกว่าคนทุกคนยืนอยู่ท่ามกลางบรรดาบริษัทของเขากําลังให้อวาวด หลังจากเขาเสร็จจากการให้โวาดแล้วสั่งการกับาบทราบเขาก็ไปนั่งที่พักตามลาพังคนเดียวในห้องในห้องของเขารู้สึกมีเครื่องทําความเย็นเย็นมากมีเครื่องทำสารสว่างมากอุปก,การณ์จับภาพจับเสียงมีเยอะเสิ่งที่อยู่ต่างๆในโลกภายนอกปรลกฏในจอภาพของเขา เขาตั้งไว้จะเค้จุดต่างๆที่เป็นชาวโลกเป็นต่างโลกตแต่แต่ละจุดองคความโลกต่างๆไม่เป็นความลับสําหรับเขาการเคลื่อนย้ายต่างๆอยู่ในภาพอยู่ในจอทั้งหมดมีภาพรายกฏเสียงรบรายกฏมีเจ้าหน้าที่ประจําแต่ละจอแต่ละจอแล้วก็จุดกลางของจอเป็นจอใหญ่แบ่งเขตหมายความภาพทุกๆจอจะเข้ามาอยู่ในจอใหญ่เป็นจุด พวกนายการและพูกบรับบัญชาผู้ใหญ่สามารถจะรู้อะไรได้ทันทีทันใดโดยที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ต้องรายงานเขาหินภาพเดได้เลยไม่ต้องรอรายงานอย่างเดียวรู้ทั้งภาพรู้ทั้งเสียงรู้จากการเคลื่อนไหวทั้งหมดเมืเ่อเนเขาสบายแล้วแม่กับลูกก็เข้าไปเขา้าเห็นสองแม่ลูกเขาก็แปลกใจถ้าเธอสังคนแสดงร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดาแม่ตัวใหญ่ โลูกตัวเล็กแม่มีผิวขาวนวลหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสผิวเนื้อเต็มเต็มค่อนข้างท่วมโลกสาวมีลักษณะคล้ายถึงกันแต่ตัวเล็กหัวจุกเขาเข้าไปแขกผู้ใหญ่ก็มองหน้าถามว่าเธอมาจากไหนลุกแม่ของตัวไลก็ตอบว,ว่าฉันมาจากโลกชมพูถ้าถามว่าโลกชมพูอยู่ที่ไหน แม่จุไรจะบอกว่าโฉตทางด้านทิศนี้ถ้าอยู่ที่โลก,กนท่านมองไปโลกตะโพลและจะดอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเขาก็ชี้ปฏิจจภาพว่านี่ใช่ไหมแม่ของจุไยก็มองดูก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งเห็นภาพวัดพระแก้วเห็นภาพพระมาหารลยบวบังจุไรก็ตอบว่าใช่โลกนี้แล้วก็ฉันอยู่ที่ประเทศนี้ชายก็แน่งเขาก็ยกินงเขาบอกว่าเขาสนใจประเทศนี้ น้าสนใจหลายๆประเทศมาจุไรยันถามว่าท่านเคยไปโลกชมพูไหมเขาตอบว่าเคยมาบ่อยถามว่าจากที่นี่ไปโลกชมพูใช้เวลาเท่าไหร่เขาตอบว่าถ้าเวลาคือโลกชมพูจากที่นี่ไปโลกชมพูเวลาคือโลกชมพูบอกว่าสิบเจ็ดชั่วโมงแม่าจุไยถามว่ายามอากาศของท่านเคยสังหายเครื่องบิน เรืงหารนรบในโลกชมพูบ้างไหมเขายืนในกระตาว่าเจตนาเพื่อสังหารไม่เคยมีพโลกจมพูไม่เป็นศัตรูกับโลกโสมตัแต่ก็มีบางกรณีเท่านั้นที่พิสูจน์อาวุธเป็นการทดลองอย่างเห็นเหล็กโปรยน้ํามาคำว่าเหล็กโปรยคือรบก็ลอนนงเยาวุธไปแป๊บเดียวก็ละลาย บางครั้งให้แหลกโปยลายบรรยากาศลังเยื่อวุธไปไหลกโปรแล้วก็ลายเราทาการพิสูจน์เพียงเท่านี้นไม่เคยรบก,กับใครเกียงความว่าความเป็นผู้ใจร้ายแสนหดปรากฏแรกกระชาวโลกสู่ตัวอรบรรดาลูกรักลหลายเอในเวลาหมดสร็นแล้วตอลอดตอนนี้ลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจังมีกระลุกหลักลานรลักทุกคนสวัสดี